สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่ถ้าอู้เถิงเป๋นเรื่องยำหนังนี่นะ วันนี้ผมจะยกหื้อยำหนังแบบเมืองๆ เลยครับ เป๋นโนหนึ่งเลยครับ นี่ มา วันนี้เฮามาเยียะมาแป๋งกั๋นผ่อท่านผู้ชม ก่อนอื่นเฮาก็เอาหนังไปแจ้น้ำก่อนนะครับ นี่แจ้น้ำมันอืดมันไก่ได้ตี้แล้วก็ตั้งน้ำหื้อฮ้อนครับ เอาหนังลงไปต้มก่อนไว้ก่อนนะ อันนี้เฮาก็จะมาเตรียมใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ นี่เดี๋ยวเฮาจะใส่โรยหน้าแล้วก็ใส่ไปตวย ต๋อนเฮาคั่วหื้อมันหอมๆ นะครับ เครื่องสมุนไพร เครื่องใบมะกรูด อันนี้ก็จะเป๋นหยังเหีย ผักจีต้นหอมนะครับ นี่เตรียมไว้โรยหน้าครับ อันนี้เฟอร์นิเจอร์มันเนาะ อันนี้เป๋นของตกแต่งนะ เตรียมผักเตรียมไม้ไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างก่อนท่านผู้ชม นี่ครับ ขาดบ่ได้ไอ้พวกนี้นะ ของดีของงามแต่งหน้า อันนี้ก็จะเป๋นมะเขือส้มนะครับ นี่ อันนี้บ่ใส่บ่ได้เลยครับ ขาดบ่ได้ อันนี้วันนี้เฮาจะต๋ำน้ำพริกเนี่ย เจียยำบ่าหนุนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะมีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดงเหีย แล้วก็จะไคร้ ฮากผักจีเหียหน้อย แล้วก็ข่า แล้วก็กะปินะครับ นี่ใส่ลงไปนะครับ ใผชอบกิ๋นปลาฮ้ามักฮ้าก็เติมฮ้าลงไปเอาเองนะครับ อันนี้วันนี้น้ำพริกนี่สูตรนี่ใส่กะปินะครับ เตรียมเครื่องหื้อพร้อม ฟอกเกลือป่นลงไปเหียสักหน้อยท่านผู้ชม หื้อมันต๋ำละเอียด ต๋ำเรียกง่ายๆ เนาะ นี่ครับ ต๋ำ ต๋ำ ต๋ำเครื่องหื้อมันเข้ากั๋นไปสักจ๋ำลำก่อนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำพริกเฮามันก็มีหมดเอี้ยครับท่านผู้ชม ไป อันนี้ก็จะเป๋นหนังตี้เฮาต้มไว้ละ ดูครับ มันอืด มันฟู มันไก่ มันเปื่อยเหมาะขนาดครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวลงมือเลยครับ ไป ตั้งกระทะ ตั้งหม้อขาง น้ำมันใส่ลงไป น้ำพริกตี้เฮาเตรียมไว้นะ ขี้เฮาใส่ลงไปเลยครับ นี่ผัดคั่วหื้อมันหอมๆ แล้วก็เอาอันหยังก็หนังตี้เฮาต้มไว้เนาะ นี่ใส่คั่วลงไปตวยเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้ หอมโซะนะครับ น้ำพริกสูตรนี้ครับ มันสีถ้าจะแห้งไปสักหน้อยก็เอาน้ำล้างครกครับ แต๋วลงไปนะครับ นี่ถ้ามันแห้งก็แต๋วน้ำล้างครก น้ำหยังลงไปนะครับ มันสุกมาเรียบร้อย ไป ปรุงรสแล้วครับ อันนี้ผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำป๋าอุยแหวดกระทะไปเหียสักหน้อยนึ่งครับ เพื่อความหอมนะครับ เข้าพริกเข้าเกลือกั๋นนี้แล้วก๋นขลักขลัก แล้วก็กับนี่นะครับ เฮาจะเอาบะเขือส้มนี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดจ๋นบะเขือส้มหื้อมันสุกสักหน่อยนึ่งท่านผู้ชม บ่ต้องเอามันเละล้ำก็ได้ครับ บะเขือส้มนี่มันสุกง่ายกำเดียวเอาเนาะครับ กำนี้ก็เอาใบมะกรูดมาโรยครับ แล้วก็ก๋นหื้อเข้ากั๋นครับ เหลือไว้สักหน้อยนึ่งไว้แต่งหน้านี่ หอมโซะนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ตามด้วยผักจีต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่สีสันหน้าต๋ามันมาแล้วครับท่านผู้ชม น่ากิ๋นขนาดนะครับ ดูครับ อ้าวโถ ยำหนังสูตรเมืองๆ สูตรนี้สุดยอดนะครับ มันจะมีแหมสูตรนึ่ง อันนั้นมันจะยำใส่น้ำพริกลาบ แต่วันนี้ยำเมืองๆ นี่ครับ อย่างยำบ่าหนุนเลยท่านผู้ชมดูครับ อ้าวโถ น่ากิ๋นขนาดครับ ใผมีหนังงัวหนังควายหยังลองเอาไปเยียะผ่อครับ สูตรนี้ครับ รับรองว่าลำสุดยอดครับท่านผู้ชม ลาไปก่อนนะครับ